สาเหตุหลักที่งัวเฮากินแล้วบ่อ้วนมีหยังแหน่คะพี่น้อง ตรีฮักเกษตรค่ะ คลิปนี้เฮาจะมาเว้าถึงประสบการณ์นะคะพี่น้อง เกี่ยวกับการเลี้ยงงัวของเฮาเนี่ยล่ะค่ะพี่น้อง จะสังเกตเบิ่งบ่ว่าอ่างัวเฮานี่ถึงจะเอาหญ้าให้หลายนะคะ เอาหญ้าให้หลายเลี้ยงวัวหัวอาหารหลาย แต่ว่าก็เป็นหยังเพิ่นจั่งบ่อ้วนนะคะพี่น้องเคยสงสัยบ่คะ ทีนี้เฮามาเบิ่งถึงสาเหตุนะคะ การที่เฮาเลี้ยงงัวแล้วเป็นหยังงัวเพิ่นจั่งบ่อ้วนนะคะ มีหยังแหน่ทั้งๆที่เฮามีหญ้ามีฟางเพียบพร้อมเลย สิ่งแรกเลยที่เฮาเจอนะคะ พี่น้อง เห็นบ่คะ เชือกนะ เชือกที่มัดมากับฟางนี่ล่ะค่ะพี่น้อง อ่า ปัญหาของเชือกนี่เฮ็ดจั่งใดจั่งบ่ให้งัวอ้วนนี่คือบางทีเนี่ยเฮาเอาเฟืองให้เพิ่นยามมื้อแลงเฮาบ่เห็นบ่ได้สังเกตบ่ได้ดึงเชือกออกเนี่ย แล้วบัดทีนี้งัวเพิ่นกินฟางเข้าไปนะคะ พี่น้องเพิ่นก็จะเคี้ยวในส่วนของเชือกเข้าไปนำนะคะ มันจะย่อยยากนะคะ พี่น้องบางทีมันไปอุดตันอยู่ในระบบย่อยอาหารของเพิ่นในลำไส้จั่งซี้นะคะ ก็จะเฮ็ดให้งัวเฮานี่จ่อยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องแพแยงเขียวนะคะ ที่เฮาที่เฮาอ่าล้อมคอกนะคะ อ่า ตัวนี้จะเจอในส่วนของงัวน้อยซะเป็นส่วนหลายนะคะ พี่น้อง งัวน้อยออกใหม่ๆยังบ่ทันได้รู้ว่าอันใดหญ้าอันใดบ่หญ้านะคะ บางทีเพิ่นเพิ่นนอนไปแล้วเพิ่นอ่าไปไปเจอในส่วนของมุ้งเขียวจั่งซี้นะคะ พี่น้องเพิ่นก็เอามาหยำมาเคี้ยวเล่นอาจจะมีเศษที่อ่าแพแยงเขียวอ่าเข้าไปในลำไส้ของเพิ่นเนี่ยค่ะก็อาจจะเฮ็ดให้ลำไส้อักเสบแล้วก็มีปัญหาถ่ายมูกถ่ายเลือดพวกนี้นะคะ พี่น้องออกมาเนาะแล้วก็ข้อต่อมาก็จะเป็นเรื่องพื้นคอกนะคะ พื้นคอกที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะงัวที่มีจำนวนหลายแล้วก็อ่าคอกในช่วงหน้าฝนนะคะ พี่น้องมันจะแฉะเนาะพอคอกแฉะนี่คืองัวกลางคืนก็จะนอนบ่ได้นะคะ พี่น้องนอนบ่ได้เพิ่นก็ยืนอย่างเดียวเพิ่นก็บ่ได้นอนคือจั่งเฮาอดหลับอดนอนนี่ล่ะค่ะพี่น้องก็จะกินบ่ค่อยได้นะคะพอกินบ่ค่อยได้แล้วร่างกายก็อ่อนแอก็ซูบผอมลงได้นะคะ พี่น้องอันนี้คือในเรื่องของคอกคอกเพิ่นแฉะคอกเพิ่นเปียกอ่าช่วงที่หน้าฝนเราก็พยายามอ่าเคลียร์นะคะ พี่น้องเคลียร์ให้พื้นเพิ่นแห้งนะคะ ในส่วนของเรานี่คือจะมีตัวเสริมก็คือในส่วนของหลังคาเนาะอ่าข้อต่อมาบัดที่นี้พี่น้องถุงนะคะเนี่ยค่ะถุงบางที่เฮาห้อยไว้แบบเนี้ยห้อยถุงไว้แบบนี้ บางที่ก็อาจจะบักม่วงนะคะเอาใส่บักม่วงเพราะว่าคิดว่าอ่า งัวเฮานี่มักบักม่วงเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยถุงที่ปลิวมาอาจจะปลิวมาตอนที่เฮาเปิดคอกจั่งซี้นะคะพี่น้อง มันอยู่ในบริเวณที่ อ่าอาจจะงัวน้อยส่วนใหญ่ก็คือจะเจองัวน้อยแต่ว่างัวใหญ่นี่คือจะเจอในเรื่องของ บักม่วงบักมี่ที่เฮา เห็นมันสุกแล้วเฮาเห็นว่างัวเฮามักจั่งซี้นะคะพี่น้องใส่ถุงแล้วก็อาจจะห้อยไว้คิดว่าเพิ่นบ่ถึงพอเพิ่นมาฮอดเพิ่นได้กลิ่นนี่ของมักของโปรดเพิ่นเด้ค่ะพี่น้องบักม่วงบักมี่นี่ อ่าเคี้ยวในส่วนของถุงพลาสติกนี่ก็อันตรายเลยค่ะ บาดนี้ก็เข้าไปอุดตันใน ลำไส้แล้วพี่น้องย่อยก็ย่อยบ่ได้บ่ยากคือถ้าเพิ่นขับถ่ายออกมางัวนี่จะเป็นแบบ อ่าซีกระเพาะเนาะพี่น้องเนาะเราเพิ่นก็จะหมุนไปเรื่อยๆกระเพาะเพิ่นนี่ก็คือจะเวียนไปเรื่อยๆน่ะนะคะพี่น้องมันก็เลยเฮ็ดให้โอกาสที่เพิ่นจะขับออกมานี่มันก็ยากอยู่นะคะพี่น้องในเรื่องของพวกเศษ พลาสติกม้วนนี่มันจะย่อยยากนะคะแต่ว่าถ้าถ้าเป็นฟางแต่เก่าแต่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะแต่เก่าแต่ก่อนอ่าที่เฮามัดข้าวสีข้าวมันก็จะเป็น อ่าเป็นตอกเป็นติ้ว เป็นตอกไม้ไผ่นะคะพี่น้องแต่ว่าพอเฮามาอัดเป็นก้อนแล้วก็คือมันจะใส่เชือกแบบคล้ายๆเชือกที่มันเหนียวแน่นะคะพี่น้องมันก็จะพองัวเฮา เคี้ยวเข้าไปกินเข้าไปนี่ก็คือมันจะ ยากอยู่นะคะพี่น้องงัวบางตัวนี่คือ โดยเฉพาะงัวน้อยนะคะของเฮาเจอมาแล้วนะคะ เพิ่นจะถ่ายออกมาเป็นมูกเป็นเลือดเลยค่ะพี่น้อง เนี่ยถ้าคอกมันแฉะนี่ก็ แมลงนี่ก็มีส่วนเด้ค่ะพี่น้องแมลงเนี่ย พอเพิ่นมาตอมนำหน้านำตาของงัวเฮานี่เพิ่นก็จะหงุดหงิดเพิ่นก็ แม้กระทั่งแมงวันนี่ก็ดูดเลือดเด้ค่ะพี่น้องแมงวันนี่ก็ดูดเลือดงัวคือกันเด้ค่ะเราจะสังเกตเบิ่งว่าตัวใดที่เพิ่นไปเกาะงัวนี่เพิ่นดูดเลือดนี่ อิ่มแอ่งแป้งเลยล่ะค่ะพี่น้องโดยเฉพาะนี่ช่วงหน้าฝนนี่ แมงวันก็หลายหลายค่ะพี่น้องเราถึงพยายามที่จะหาสมุนไพรอะมาฉีดให้เพิ่นนี่ช่วงนี้ก็คือ หลายเลยล่ะค่ะเกาะนำหน้านำตาเพิ่นก็เฮ็ดให้เพิ่นหงุดหงิดนะคะกลางคืนเพิ่นก็จะนอนบ่ค่อยได้ ถามว่าเรากางมุ้งเขียวแล้วเป็นหยังจั่งมีแมลงวันหลายอยู่เพราะว่ากลางวันนี่คือเราเปิดเนาะ เรางัวออกไปเลี้ยงไปล่ามนำไร่นำนาเราก็เปิดอ่าตรงประตูทางเข้านะคะเปิดโล่งเลยนะคะพี่น้อง ให้ลมมันเข้าไป อ่า ระบายความอบอ้าวในในคอกตอนกลางวันนะคะพี่น้องก็เลย แมงวันก็อาจจะบินเข้าไปแน่นะคะแล้วช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนบักม่วงสุกก็ยังมีอยู่นะคะพี่น้อง มันก็ เลยคือจั่งสิเห็นที่มันตอมหน้าตอมตานะคะพี่น้องเฮาก็ หาสมุนไพรอ่า ใกล้โตใกล้บ้านเฮาล่ะค่ะพี่น้องมา มาต้มแล้วก็มาฉีดให้เพิ่นอย่างน้อยมันก็ลดลงนะคะจากที่มันตอมหลายๆมันก็ลดลงนะคะพี่น้อง นี่เกลือแร่นี่อย่าให้ขาดเลยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเลี้ยงงัวเนี่ย ก้อนแร่ธาตุนี่แขวนไว้เลยตามจุดไว้เลยค่ะพี่น้องหรือว่าจะเอา ไว้ตรงราง อาหารเพิ่นก็ได้ค่ะรางหญ้าก็ได้นะคะพี่น้องนี่ขนาดว่าเฮาใส่แผ่นใสนะคะพี่น้องคอกเฮายังรู้สึกว่า ช่วงนี้ เข้าสู่หน้าฝนใหม่ๆนี่ก็ถือว่าเฮา ได้เอางัวไว้ในคอกหลายมื้อเติบอยู่นะคะก็เริ่มที่จะ แฉะแน่ล่ะเดี๋ยวเราต้องเคลียร์พื้นที่เคลียร์ อ่าเคลียร์คอกเพิ่นให้มันแห้งแหน่จักหน่อยนะคะพี่น้องเพื่อ จริงๆแล้วของเฮานี่คือเพิ่นจะมีพื้นที่ก็คือช่วงที่เพิ่นขับถ่ายลงก็คืออ่า พื้นที่ที่เพิ่นยืนนะคะพี่น้องเห็นบ่ขาหลังเพิ่นเนี่ยก็คือ พอเพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นก็จะถ่ายมูลเพิ่นลงบริเวณนั้น แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนที่เพิ่นไปนอนนะคะ เนี่ย พอพอแมงวันพอมีแมงมาถ้าตอนกลางคืนนี่ก็จะจะมีผีเสื้อกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะตัวนั้นก็ดูดเลือดคือกันเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ดูดเลือดแล้วก็เฮ็ดให้งัวเฮานี่นอนบ่ได้นะคะพอนอนบ่ได้บัดนี้มันก็เหมือนกับว่ามัน <coughs> มันก็กินหญ้ามันก็กินบ่ได้เต็มที่นะคะพี่น้องมันความรำคาญนะคะพี่น้องคือเฮานี่แหละคือคนนี่แหละค่ะพี่น้อง ถ้าแมงมีมาตอมตาเฮาก็ยังหงุดหงิดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็คือกันนะคะงัวนี่ก็คือกัน ก็ถือว่ามีส่วนอ่าสิ่งที่เฮาเว้ามานี่คือทุกอย่างนี่คือมีส่วนที่เฮ็ดให้งัวเฮาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องพยาธิเนาะพยาธิเห็บพวกนี้ นะคะตัวนี้คือเราสามารถที่จะป้องกันได้คือให้หมอเพิ่นมาฉีดให้เนาะหรือว่าเราจะใส่แป้งนะคะ โรยก็ได้หรือว่าสมุนไพรก็เป็นพวก ใบบัวเขียบนะคะพี่น้องถ้าเป็นเห็บนะคะพี่น้องแต่ว่าถ้าเป็นพยาธิก็แนะนำว่าให้ อ่าอาจจะเป็นเม็ดก็ได้แต่ว่าเราต้องศึกษาว่า ยาที่เรามาใช้นั้น มันสามารถที่จะ อ่า ถ่ายพยาธิได้เทิงข้างนอกข้างในบ่นะคะเพราะว่าพยาธิ ในตัวงัวก็จะมีทั้งข้างนอกข้างในนะคะพี่น้องเราต้องศึกษาเบิ่งยาแต่ละชนิดที่เรานำมาให้งัวเรานำนะคะ ถ้าจะให้ อ่ามั่นใจยิ่งขึ้นก็คือปรึกษาปศุสัตว์นะคะพี่น้องหรือว่าให้เพิ่นมาฉีดให้เลยนะคะเพิ่นจะรู้นะคะพี่น้องในส่วนของเรานี่คือ เราก็จะอาศัยปศุสัตว์ล่ะค่ะซะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าความรู้เกี่ยวกับยานี่คือเราบ่รู้เลยนะคะ นี่ก็เป็นสาเหตุหลักๆเลย คือจั่งที่เราเว้าให้ฟังนะคะ เราสิหายาหาให้หัวอาหารปานใดนะคะพี่น้องถ้าถ้าเจออ่าสิ่งพวกนี้ก็คือน้อยนักน้อยหนาล่ะค่ะพี่น้องที่งัวนี่จะอ้วนนะคะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็เป็นนำกรรมพันธุ์ของงัวนำนะคะงัวบางตัวนี่ก็คืออ่ากรรมพันธุ์ของเพิ่นจั่งใดคะพี่น้องก็คือเพิ่นอาจจะมีระบบอ่าสืบพันธุ์ระบบอ่าทางเดินอาหารเพิ่นบ่ดีนะคะก็มันก็เป็นสิ่งที่เอ่อตัวนั้นเราเราเราป้องกันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะมันก็อาจจะเฮ็ดให้งัวตัวนั้นน่ะเฮ็ดจั่งใดก็บ่จ่อยคือกันค่ะพี่น้อง แต่ว่าสิ่งพวกนี้ที่เว้าให้ฟังเนี่ยก็คือถ้าบ่แม่นระบบสืบพันธุ์อ่าระบบสืบพันธุ์ของเพิ่นนะคะก็คือเราสามารถที่จะป้องกันได้จั่งอ่าเราหาบักม่วงมาไว้เพิ่นจั่งซี้ก็หาเอาไว้หม้องอื่นน่ะค่ะพยายามอย่าสิเอาไว้ใกล้คอกใกล้หม้องที่เพิ่นอ่าไปกินเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็สามารถป้องกันได้แล้วก็ส่วนของแพงใหญ่เขียวจั่งซี้เราก็ส่วนของคอกเราก็คือเราจะเฮ็ดอ่าเอาไม้เอาดินทับเนื่องออกไปนอกจากไม้ที่กั้นคอกนะพี่น้องเพื่อที่จะงัวน้อยเพิ่นอาจจะมุดบ่ถึงนะคะโอกาสที่เพิ่นจะอ่าเอามาเคี้ยวเล่นแล้วมันบังเอิญนี่มีเศษเข้าไปนั่นก็ยากนะคะพี่น้องอันนี้ก็คือวิธีป้องกันง่ายๆของเราเนาะพี่น้องเนาะเท่าที่เราเฮ็ดได้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะคะเพราะว่ามีเราก็มีงัวน้อยน้องน้องนับตังนี่ล่ะค่ะพี่น้องช่วงที่เพิ่นอายุยังน้อยๆอยู่นะคะเพิ่นก็มีคือปศุสัตว์เพิ่นสันนิษฐานนะคะสันนิษฐานว่าเพิ่นอาจจะเคี้ยวในส่วนของถุงพลาสติกเข้าไปนะคะเฮ็ดให้เพิ่นถ่ายเป็นมูกเป็นเลือดเนื่องจากว่ามันไปอุดตันนะคะเฮ็ดให้ลำไส้อักเสบนะคะก็เลยเฮ็ดให้งัวของเรานี่ถ่ายเป็นมูกเป็นเลือดนะคะก็เป็นประสบการณ์ที่มาเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะคะผู้ใดที่เข้ามาติดตามและรับชมนะคะถ้าผู้ใดเห็นว่าเป็นคลิปดีๆมีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรีฮักเกษตรเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของเฮานะคะหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะคะพี่น้องเฮาจะพยายามอ่าปรับปรุงแก้ไขให้การนำเสนอของเฮาดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะผู้ใดมีคำชี้แนะหรือว่า อ่ามีข้อสงสัยอันใดก็คอมเมนต์มาในใต้คลิปได้นะคะเฮาเฮาจะพยายามตอบให้ได้ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆคำถามนะคะพี่น้องแต่ว่าถ้าสิ่งใดที่เฮาอาจจะ อ่าบ่ฮู้เฮาก็จะแนะนำอ่าให้ไปศึกษาเพิ่มเติมตรงจุดใดนะคะ แต่ว่าสิ่งใดที่เฮาพอที่จะ ตอบได้เฮาก็จะตอบนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ